คนหนึ่งทำท่า
อีกคนหนึ่งทำเสียง
ระหว่าง Jamsai กับพี่บี้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่บี้เริ่มทำท่าก่อน ได้เลย
อุ๊ย
ดูซิจะได้เสียงอะไร
หนึ่ง สอง สาม
เสียงอะไรขาดเนี่ย
โอ้แหกจริง แควกของจริง
ท่านี้ มายาวด้วย
หนึ่ง สอง สาม
ไอ้หยัง หยัง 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 หยัง
ต่อไปเอาท่านี้
อุยะ อุยะ อุยะ
ช้างหนูกลายเป็นแมว
สนุกไหม ถ้าสนุกขอคนละหนึ่งหัวใจนะ